สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรสารครับ พบกับเราได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 4 ของเดือน ตั้งแต่เวลา 5:30 น.เป็นต้นไปครับ และเป็นประจำครับสำหรับในช่วงแรก เราได้นำข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ในวงการเกษตรมาฝากคุณผู้ชม เราไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2567 ประกอบด้วย 2 พระราชพิธี คือพระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ซึ่งเป็นการประกอบพระราชพิธีณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ในวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีในวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในปีนี้ผู้ทำหน้าที่พญาแรกนา คือนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลการเสี่ยงทายผ้านุ่งแต่งกายหยิบได้ผ้านุ่ง5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ผลการเสี่ยงทายของกิน7สิ่ง พระโคกินน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี และพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกขึ้น การค้าขายต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพิธีการที่กระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญกำลังใจให้เกษตรกร และเป็นสัญญาณเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จัดงาน Tire Expo Asia 2024 โดยภายในงานได้มีการนำแบรนด์สินค้าด้านยางล้อและอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกว่า 250 แบรนด์จากกว่า 90 บริษัทร่วมจัดแสดง รวมถึงประชุมระดับนานาชาติเกี่ยวกับองค์ความรู้และนวัตกรรม อุตสาหกรรมยางล้อ นอกจากนี้กยท.ได้เปิดตัวล้อยางภายใต้แบรนด์ Green Energy Tire ซึ่งวัตถุดิบยางที่นำมาแปรรูปเป็นยางล้อนั้นได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับว่าไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเริ่มจากรับซื้อวัตถุดิบน้ำยางของเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางซึ่งอยู่ในระบบทะเบียนของกยท.
มีข้อมูลระบุพิกัดที่ตั้งสวนยางอย่างชัดเจน โดยกยท.พร้อมจะสนับสนุนอุตสาหกรรมยางของไทยให้เดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้ยางล้อ ส่งผลให้มีจำนวนผู้ผลิตยางล้อเพิ่มขึ้นในไทย รวมทั้งมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ โดยคำนึงถึงมิติความยั่งยืน ให้สอดรับกับกฎระเบียบว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่า สำหรับการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทย และตอบสนองความต้องการยางที่เพิ่มสูงขึ้น ตลอดจนเป็นกลไกสำคัญในการปกป้องสิ่งแวดล้อมในอนาคตอีกด้วย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามโครงการ 76 จังหวัด 76 โมเดล การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง ณ สวนทรัพย์ประภา อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสาครโมเดล การผลิตมะพร้าวน้ำหอม GI สร้างรายได้สูง ซึ่งเป็นต้นแบบการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง รวมทั้งเป็นแปลงต้นแบบแม่พันธุ์มะพร้าวน้ำหอม GI บ้านแพ้วที่มีประสิทธิภาพ สามารถใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติสำหรับการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถเพื่อการผลิตมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพ รวมถึงการทำแปลงแม่พันธุ์เพื่อผลิตต้นกล้าพันธุ์ดี โดยบูรณาการร่วมกันทั้งเกษตรกร กลุ่มเครือข่ายเกษตรกร และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร โดยใช้หลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ อีกทั้งสวนแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบระดับจังหวัดที่คัดเลือกโดยกรมวิชาการเกษตร มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและเพิ่มมูลค่าผลผลิต เช่น การคัดเลือกแม่พันธุ์ดี การป้องกันกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวโดยวิธีผสมผสาน การจัดการสวนแบบ Zero Waste การรับรองมาตรฐาน GAP Monkey Free Plus เป็นต้น ตลอดจนถ่ายทอดองค์ความรู้สู่กลุ่มเครือข่ายเกษตรกร ผู้ผลิตมะพร้าวน้ำหอมที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการสถานีสูบน้ำและระบายน้ำคลองอ้อมตันในพื้นที่ตำบลท่าทรายและตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาด้านการระบายน้ำปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำเข้าในคลองอ้อมตันและคลองสาขาในช่วงเวลาที่มีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนมีระดับสูงขึ้นและไหลเข้าท่วมพื้นที่ดังกล่าวประกอบกับยังไม่มีอาคารควบคุมน้ำเป็นสาเหตุให้น้ำเข้าท่วมพื้นที่ด้านใน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตร โดยกรมชลประทานได้วางแผนดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองอ้อมตัน เพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันน้ำเค็มจากแม่น้ำท่าจีนลุกล้ำเข้าในคลองอ้อมตัน รวมทั้งป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในฤดูฝน อีกทั้งยังช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกได้อีกกว่า 8,000 ไร่
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
คุณผู้ชมครับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญครับถือว่าเป็นพระราชพิธีสำคัญที่ถูกกำหนดจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีครับเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรและเป็นสัญญาณเริ่มต้นในฤดูกาลเพาะปลูกครับสำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีและยังคงถือปฏิบัติสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วยความมุ่งหมายเพื่อบำรุงขวัญเกษตรกรในการเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญกำหนดจัดขึ้นในช่วงเดือน 6 หรือเดือนพฤษภาคมด้วยเริ่มจะเข้าสู่ฤดูฝนเป็นระยะเวลาเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการเพาะปลูกของเกษตรกรซึ่งจะประกอบไปด้วยพระราชพิธีสองพิธีที่สำคัญคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์จะมีการปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ธัญพืชเพื่อความเป็นสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารและพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์เป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นขวัญและสิริมงคลต่อการลงมือเพาะปลูกของเกษตรกรโดยมีพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระราชพิธี สำหรับพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานนี้นำไปหว่านที่ลานประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญและจัดบรรจุซองส่งไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อแจกจ่ายแก่เกษตรกรเพื่อเป็นมิ่งขวัญเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตร ขณะเดียวกันในวันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลยังกำหนดให้เป็นวันเกษตรกรอีกด้วยเพื่อให้ผู้มีอาชีพทางการเกษตรร่วมใจกันประกอบพระราชพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาชีพทางเกษตรกรรม โดยหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปีคือการมอบรางวัลและยกย่องประกาศเกียรติคุณให้แก่เกษตรกรสถาบันเกษตรกรและสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติรวมทั้งปราชญ์เกษตรของแผ่นดินที่มีผลงานดีเด่นเพื่อให้สาธารณชนได้รู้จักและยึดถือเป็นแบบอย่างในแนวทางการปฏิบัติในการประกอบอาชีพการเกษตร
พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำภาคการเกษตรครับก็พี่น้องเกษตรกรจะภูมิใจมาก เพราะตรงกับ การประกอบอาชีพของเขาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวนา เราจะได้รู้ว่าพิธีเสี่ยงทายพระโคจะกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มาปฏิบัติตามเขาเรียกว่าเป็นวันดีของผู้ประกอบการภาคการเกษตร เพราะหนึ่งถึงตรงนั้นเราก็จะต้องปลูกพืชเอาเมล็ดข้าวหรือว่าเมล็ดธัญพืชเอาไปลงดิน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องเกษตรกรครับผมคนทำปลูกข้าวก็จะเอาเม็ดข้าวไปหว่านไว้ตามมุมนาส่วนมากถ้าทำวันจรดพิธีแรกนาขวัญเนี่ยต้นพืชมันจะอุดมสมบูรณ์คนที่ปลูกพืชไร่เขาก็จะเอาพวกธัญพืชพวกถั่วข้าวโพดอะไรเขาก็จะไปลงปลูกไว้
นายพิชัย โสทะเป็นหนึ่งในเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์ที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพการทำนาบนพื้นที่รวม 100 ไร่ที่ได้ใช้รูปแบบการทำนาที่ประหยัดการใช้น้ำด้วยการทำนาแบบเปียกสลับแห้งผสานกับการใช้แนวคิดการเพิ่มผลผลิตแบบลดต้นทุน ที่เน้นลดการซื้อปัจจัยการผลิตจากตลาดมาสู่การผลิตใช้เองเช่น การผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพด้วยการนำเศษวัสดุเหลือใช้จากไร่นาโดยเฉพาะฟางข้าว มาผสมกับมูลโคกระบือที่เลี้ยงเข้าสู่ขั้นตอนการหมักตามข้อแนะนำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำให้ได้ปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพมาช่วยปรับปรุงดินบำรุงต้นข้าวและต้นไม้ที่ปลูกอีกทั้งยังมีรายได้เพิ่มจากการทำนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจำหน่าย การปลูกถั่วเขียวเป็นพืชหลังนาที่นอกจากช่วยเพิ่มรายได้ยังกลายเป็นปุ๋ยพืชสดช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับผืนนาทำให้ได้ผลผลิตข้าวสูงถึงไร่ละ 1,000 กิโลกรัม พร้อมกันนี้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรในพื้นที่โดยเน้นการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งเช่นการผลักดันให้เกิดการรวมตัวเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลบึงปลาทูอำเภอบรรพตพิสัยซึ่งช่วยให้สมาชิก 57 รายพื้นที่รวม 1,808 ไร่ก้าวสู่ความสำเร็จในการเป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่ผลิตได้จะส่งจำหน่ายให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์และภาคเอกชน ซึ่งจากผลงานโดดเด่นที่เกิดขึ้นจากแนวคิดและสองมือของนายพิชัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้คัดเลือกให้เข้ารับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 สาขาอาชีพทำนา
ครับก็การที่เรามีเมล็ดพันธุ์ดีเพราะเวลาการปลูกข้าวเนี่ย มันก็จะทำให้หนึ่งผลผลิตสูงพี่น้องเกษตรกรเอาไปปลูกต่อเนี่ยเพื่อเอาไปขายมันก็จะได้ข้าวคุณภาพได้ข้าวสารคุณภาพดีก็คือนี้เราในฐานะที่เป็นเกษตรกรเราก็ต้องมุ่งเน้นที่หาเมล็ดพันธุ์ดีมาปลูกครับผม ครับก็การพัฒนาจะให้การปลูกข้าวผลผลิตสูงสุดก็หนึ่งตั้งแต่การเตรียมดินแล้วก็ดูดินดูน้ำตรงนี้เราก็ต้องทำตามหลักของวิชาการของหน่วยงานของกระทรวงเกษตรที่รับผิดชอบเช่นดินก็ต้องของสถานีพัฒนาที่ดินที่อยู่ในเขตนั้นในเรื่องของข้าวก็ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ดีจากของกรมการข้าวเพื่อจะเอามาผลิตแล้วก็จะทำให้มีคุณภาพ
การก้าวมาสู่ความสำเร็จเช่นในวันนี้ได้นั้น สิ่งสำคัญที่เป็นฐานของการพัฒนา คือการที่เกษตรกรผู้นี้ได้ทุ่มเทให้กับการเรียนรู้เพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาอาชีพ โดยเกษตรกรผู้นี้ได้กล่าวถึงแนวคิดการทำงานของตนเองว่า จะเน้นเรียนรู้สู่การผลิตเมล็ดพันธุ์ดี มีมาตรฐาน เรียนรู้จากการทำจริง และนำมาปฏิบัติพร้อมประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม
ครับก็หน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยครับให้องค์ความรู้และก็ให้วิธีปฏิบัติให้แนะนำตามหลักวิชาการในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรต้นแบบอยู่เราก็สามารถที่เอาความรู้จากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรเนี่ยถ่ายทอดให้กับ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำการเกษตรครับ ครับก็การปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยแล้วก็หนึ่ง เราก็ใช้ปอเทืองใช้ถั่วเขียวทำเป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็ส่วนหนึ่งคือการปลูกข้าวเนี่ยที่กรมพัฒนาที่ดินให้ความสำคัญก็คือไม่เผาฟางเราสามารถเก็บฟางข้าวที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปอัดเป็นปุ๋ยเก็บมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้เลี้ยงสัตว์และอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปคลุมดินในการปลูกพืชกรมการข้าวก็มาส่งเสริมในเรื่องของการผลิตข้าวให้มีคุณภาพให้ได้ผลผลิตสูงและให้ลดต้นทุนทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็มาให้ความรู้ในเรื่องของปฏิบัติในแปลงแล้วก็มาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ เราก็ได้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
อีกความโดดเด่นบนเส้นทางการพัฒนาตามวิถีการประกอบอาชีพที่มุ่งเน้นคุณภาพเป็นหลัก จึงให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการ ภายใต้แนวคิดระบบคุณภาพนำการตลาด เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ข้าวทุกเมล็ดมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ปราศจากพันธุ์ปน และความชื้นต้องเป็นไปตามที่ราชการกำหนด จากความใส่ใจทุกขั้นตอนได้สร้างความมั่นใจและเชื่อถืออย่างมากกับลูกค้า
ครับก็กระบวนการก็ตั้งแต่ขั้นตอนเลยก็ตั้งแต่การเตรียมดิน การเตรียมดินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีน้ำมีอะไรให้สมบูรณ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ดี เพื่อจะมาทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องมี พันธุ์หลักหรือพันธุ์ขยายที่ได้มาตรฐานของกรมการข้าวแต่ถ้าทำเป็นเมล็ดพันธุ์จะต้องเป็นนาปักดำเพาะกล้าดูแลกล้าจนถึง การเตรียมดิน แต่ถ้าเรามีกระบวนการผลิตและลดต้นทุนให้ข้าวมีคุณภาพสุกแก่สม่ำเสมอเราต้องมีการเตรียมดินให้ปรับพื้นที่ให้เสมอหลังจากนั้นปักดำเสร็จเราก็ใช้ท่อ PVC ขนาด ตามมาตรฐานเจาะรูให้รอบฝังลงไปในดินเพื่อไว้ดูระดับน้ำว่าข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นพืชชอบน้ำเป็นพืชที่ขาดน้ำก็ได้แต่ต้องให้ถูกช่วงถูกเวลาถูกจังหวะระบบแปลงใหญ่มากๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินรอบทั้งแปลงเราไปดูจุดที่เรา มาร์กไว้กำหนดไว้คือฝังท่อ PVC ฝังท่อเนี่ยดูว่าน้ำระดับน้ำลงจากระดับตรงนี้ไปถึงตรงนี้รากข้าวถึงไหมถ้ารากข้าวไม่ถึงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถเติมน้ำเวลาเก็บเกี่ยวเวลาข้าวออกรวงมันจะสุกแก่สม่ำเสมอ แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวไม่เสียหายเพราะไม่ได้น้ำและต้นทุนมันก็จะลดตามลงมาคือเพราะที่นี่เราผลิตเป็นข้าวเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็สามารถที่จะขยายเมล็ดพันธุ์จากเมล็ดพันธุ์หลักนะเป็นพันธุ์ขยายพันธุ์จำหน่ายนะเรามีการรวมกลุ่มกันพี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มกันแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้นำอยู่เราก็ใช้หลักตลาดนำการผลิตจะทำให้สร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนครับ
ด้วยแนวคิดการทำงานและผลสำเร็จจึงทำให้ได้รับความสนใจจากเพื่อนเกษตรกร ที่นี่จึงได้ถูกจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.โดยมีนายพิชัยเป็นวิทยากรในการให้ความรู้และเทคนิคต่างๆ มีเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำนาจากจังหวัดต่างๆ ได้เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ครับก็ ผมก็จะในเรื่องของการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนะปัจจัย หลักๆก็คือตั้งแต่ดินก็คือจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเรามีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินและเพราะเราหนึ่งเราเป็นหมอดินแล้วก็จะทำในเรื่องของ การลดต้นทุนเนี่ยเราก็จะต้องทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าวเราจะเอาฟางข้าวมาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็คือใช้สารเลขพอดหนึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ส่วนมากก็จะมาในเรื่องของการลดต้นทุนเขาก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปกติเขาจะผลิตขายให้กับโรงสี และเรื่องราคาโรงสีก็จะเป็นผู้กำหนดถ้าทำเมล็ดพันธุ์เราสามารถเป็นคนตั้งราคากำหนดราคาของเราเองได้เราเอาสามารถเอาสองมือแล้วเนี่ยปฏิบัติให้เขาดู ที่เดินได้เขาที่ซึ่งสนใจเข้ามาใน เรียนรู้ในเรื่องของแปลงใหญ่ที่บ้านห้วยโลงเรา
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี้ ถือเป็นวันสำคัญของเกษตรกรไทยในการเริ่มต้นแห่งฤดูกาลเพาะปลูก ที่เปลี่ยนไปด้วยขวัญกำลังใจและความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต เพื่อสามารถผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานออกสู่ตลาด และก้าวสู่ความสำเร็จในอาชีพทางการเกษตรต่อไป
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับและสำหรับช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับเราได้นำองค์ความรู้การเลี้ยงแหนแดงจากคุณพิชัย โสทะครับเกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์มาฝากทุกๆท่าน ซึ่งการเลี้ยงแหนแดงมีวิธีการที่ง่ายครับอีกทั้งยังใช้เป็นปุ๋ยให้กับพืชช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีและที่สำคัญช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วยครับสำหรับรายละเอียดและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
แหนแดงเป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่เจริญเติบโตได้เร็ว ในใบแหนแดงมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ ช่วยตรึงแร่ธาตุไนโตรเจนจากอากาศได้ แหนแดงจึงเป็นพืชที่มีคุณสมบัติเป็นทั้งปุ๋ยพืชสดและปุ๋ยไนโตรเจน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรได้ส่งเสริมการเลี้ยงแหนแดงให้แก่เกษตรกร เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่การเกษตร โดยขั้นตอนการเลี้ยงแหนแดงมีดังนี้ เริ่มจากใส่ดินและมูลสัตว์ในสัดส่วนประมาณ 4 ต่อ 1 ลงในบ่อเลี้ยงหรือที่เพาะ โดยให้มีความสูงจากพื้นบ่อประมาณ 20-30 เซนติเมตร จากนั้นเติมน้ำให้มีความสูงจากผิวดิน 10 เซนติเมตร แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้ตกตะกอน แล้วตักเศษดินและมูลสัตว์ที่ลอยบนผิวน้ำออก จึงใส่แหนแดงสดลงไปในบ่อ ปล่อยให้แหนแดงขยายเต็มบ่อ ก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยให้ตักออกครึ่งหนึ่ง แล้วปล่อยให้แหนแดงที่เหลือขยายพันธุ์ต่อได้
ครับก็ นี่วิธีที่เราเลี้ยงแหนแดง แหนแดงเนี่ยเราจะเลี้ยงไว้เพื่อตรงนี้เอาเลี้ยงเขาไว้ก่อนเพื่อจะเอาให้เขาแผ่แล้วก็ เวลาช่วงที่เราปลูกข้าวเราก็จะเอาแหนแดงตรงนี้ ไปใส่ในแปลงนาแต่ช่วงที่เราจะเลี้ยงเนี่ยเราก็จะต้องเอาแหนแดง ลงน้ำก่อน อาหารของเขาก็คือพวกไอ้ ภาษาชาวบ้านก็เรียกขี้วัวแต่ตากให้แห้งขี้วัวขี้ควายอะไรก็ได้ที่ว่าเราก็เอาโรยเลี้ยงเขาเลี้ยงให้เขาเป็นอาหารของเขาเพื่อจะให้ตรงนี้พอเต็มแล้วพอเราปลูกข้าวเสร็จ หลังจากปักดำข้าวเสร็จพอข้าว พอใส่น้ำเริ่มที่ข้าวก็เริ่มจะแตกกอเนี่ยเราก็เอาตักเอาตรงนี้ไปปล่อยในแปลงนาปล่อยไว้เพราะตัวนี้เขาจะขยายเร็วพอขยายเร็วเสร็จแล้วเนี่ย ประโยชน์ของเขาที่ได้ประโยชน์ก็คือหนึ่ง ได้ทั้งปุ๋ย ถ้าดินแห้งเขาจะยุบลงไปเนี่ยก็แห้งแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยทำให้ต้นข้าวอุดมสมบูรณ์แล้วก็ถ้ามีน้ำเขาจะดึงไนโตรเจนลงมาทางไอ้ในพื้นนาที่เขามีแหนแดงเขาจะดึงขึ้นมาตรงเนี้ยทำให้ที่ปลูกข้าวที่ผมทำกันอยู่นะ คือผมทำนา100 กว่าไร่เนี่ยผมจะเลี้ยงแหนแดงไว้แล้วก็ผมก็จะไปปล่อยเพื่อจะลดการใช้ปุ๋ยเคมีมันจะทำให้ต้นข้าวเราอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไนโตรเจน ได้ทั้งไนโตรเจนได้ทั้งธาตุอาหารอยู่ในนั้นน่ะที่ ผมก็ไม่ได้หลักวิชาการแต่ว่าเอาไปปฏิบัติแล้วมันได้จริงถ้าเวลา เข้ามาศึกษาดูงานที่ในศูนย์เรียนรู้เนี่ยผมก็พยายามเอาตรงนี้นวัตกรรมที่เราค้นได้ในพื้นที่ในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยเราก็เอาให้เขาไปเป็นความรู้แล้วก็ตรงเนี้ยแล้วเวลาเข้ามาอบรมเราก็จะแจกเข้าไปใส่ถุงเล็กๆให้เขาไปเลี้ยงเหมือนกับที่ผมเลี้ยงไว้ตรงนั้นแล้วก็เอา ประโยชน์ของมันมีมากเลยแหละเพราะหนึ่งลดการใช้ปุ๋ยเคมีทำให้ต้นข้าวอุดมสมบูรณ์แล้วก็นี่แหละครับเขาบอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ตรงนี้มันก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้เขาก็จะได้เอาไปศึกษาเอาไปเรียนรู้แล้วก็ทำตรงนี้มันทำให้ อาชีพของเขามั่นคงคือไม่ต้องไปมุ่งซื้อแต่ปุ๋ยเคมีแต่จริงๆแล้ว ของเหลือใช้ตามพื้นบ้านแล้วมันมากไม่ว่าจะเป็นใบไม้พวกไอ้ตางไอ้ฟางข้าวอย่างเงี้ยปกติเขาถึงรัฐบาลถึงบอกว่าไม่แนะนำให้เผาเพราะเอากลับไปใช้ใหม่ก็เหมือนกับว่าที่ในกลุ่มของผมใน แปลงใหญ่เนี่ย เน้นลดต้นทุน
การใช้แหนแดงเป็นปุ๋ยให้แก่พืช นอกจากจะช่วยเพิ่มแร่ธาตุที่สำคัญแล้ว ยังเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ พืชมีความแข็งแรง ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ อีกทั้งสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นอาหารสัตว์ ทำให้ลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดี
และทั้งหมดนั้นครับคือเนื้อหาสาระที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับและในครั้งต่อไปเราจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากกันนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ